เอ้ย สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมหายไปนานเลยนะครับ ก็จะมาอัปเดต portfolio คร่าวๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปมาเลย ผมจะมาอัปเดตว่าเออเป็นเป็นพอร์ตนี้นะครับ ที่ผมทำไป หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายใน สี่ วันแล้วกัน <laughs> เออ พอดีว่าก็ มาออสเตรเลียแล้วก็ได้เงินมาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เอามาปั้นพอร์ต ตอนนี้ก็คืนทุนไปแล้วเป็นพอร์ต ทู Alpha นะครับ ก็จะมาเปิดพอร์ตให้ดูกันนะครับว่า เอ้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ผมทำยังไงถึงได้เป็น สี่ วันเนี่ยปาปาไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราเข้ามาดูในมา เอฟ เอ็กซ์ Book กันก่อนเนี่ย ตอนนี้เราเห็นเป็นพอร์ตที่เป็นพอร์ต scalping นะครับ scalping แปดแปดแปด คือ เป็น strategy ที่ผมคิดค้นว่าทำเงินได้ทุกวันนะครับ ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญต่อวันนะครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบสองพัน หนึ่งพันสองร้อย บาท จนถึงประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ ต่อวันนะ ผมจะบอกว่าไอ้นี่มันทำเงินได้ทุกวันนะครับ เพราะว่า strategy ที่ผมใช้เนี่ย ผมใช้ดูออปชันมาพ่วงด้วย ก็ออปชันเขาวางเป็นทุกวันนะ เออ เรามาตรวจดูนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยผมฝากเงินมา พันห้าร้อย นะ ผมบอกทุกคนก่อนว่าตอนนี้ผมมีอยู่สองพอร์ตนะครับ เป็นพอร์ตร้านกิจนะ กิจน้ำมัน เป็น closed system มันไม่ใช่ closed system หรอกของเติมเงินเนี่ยผมวางอะวางกิจร้อย แต่ว่าเออน้ำมันแม่งลงมาไง ก็เลยถอนเงิน <laughs> ไปเติมพอร์ตนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันแตกนะครับ เติมยื้อไว้ก่อนตอนนี้ แล้วก็มีเงินอีกก้อนหนึ่งเนี่ยที่ผมเพิ่งได้มานะครับ จากเนี่ยอยู่ประเทศออสเตรเลียก็ทำทำงานเล็กๆน้อยๆก็ได้มาประมาณห้าร้อยกว่าดอลลาร์สี่ร้อยเนี่ย ฝากเข้ามารวมโบนัสก็เป็นห้าร้อยนะครับ ก็เห็นได้ว่าช่วงแรกที่ผมเทรดมาเนี่ย ก็เทรดมา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในเดือนมีนาเนี่ย แต่ก็โอเค ติดลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนั้นก็เทรดมาอีก ก็มีการเพิ่มบวกขึ้นมา แล้วก็จังหวะนี้ผมถอนเงินออกไป ไปเติมพอร์ตน้ำมันนะครับ แล้วก็ผมเพิ่งมาเล่นเดือนนี้แหละ เดือน April นะครับ ที่ปาไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน สาม วัน <laughs> ก็มาเช็ค history ดูนะครับ จะเห็นว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้สนใจ win rate มากนะครับ พอร์ตนี้ เพราะยังไงเราก็ recovery มันกลับมาอยู่แล้ว ผมสนใจแค่ว่า risk reward เนี่ย strategy ของพอร์ตนี้นะครับ ผมตีซะว่า ห้าร้อย เหรียญเนี่ย ผมต้องการเทรดสิบไม้ สิบ ไม้บวกกับมีการ multiple lot เข้าไปด้วยนะครับ เวลาเรา loss เนี่ย ก็ multiple เข้าไปให้มันคุม risk reward ได้นะครับ คือสมมติเทรดสิบครั้งเนี่ย ผมแพ้ติดกัน เก้า ครั้ง ไม้สุดท้ายผมชนะก็คือรวบมากำไรหมดเลยนะครับ เป็นประมาณ สาม อาร์ ได้มา สาม อาร์ ไม่เราเสี่ยง หนึ่ง อาร์ แพ้ติดกัน สิบ เราบันเกลไปเรื่อยๆครับ ไม้สุดท้ายก็ตุ้มทีเดียวนะครับ ได้กลับมาหมดเลย แต่ว่า มันไม่ถึงสิบไม้หรอก เพราะเราทำ research มาแล้วว่าไอ้ที่มันจะผิดติดกันสิบไม้มันมีโอกาสที่แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งก็หนึ่ง สองถูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูก อาจจะผิดสามรอบถูกหนึ่งกำไร อาจจะหนึ่ง กด sell ไปหนึ่งครั้งใช่ไหม กำไรเลยอ่าผมก็อยู่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็จะมารีวิว history ให้ดูกันนะครับ ก็ ตั้งแต่ผมฝากเงินเข้ามาอันนี้ฝากเงินเข้ามาแล้ว ปึ๊บ ก็เนี่ย buy ไป อันนี้คือผิดไม้เดียวนะครับ แล้วก็ถูกติดกัน พอถูกเนี่ย ได้กำไรผมถอนออกนะ ผมจะไม่ได้มีการ compound เข้าไป เพราะถ้ายิ่ง compound เนี่ยมันก็เหมือนกับเฮ้ยเพิ่ม risk ให้กับพอร์ตเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปนะครับ ผมไม่ต้องการแบบนั้นใช่ไหม อ่ะ ปึ๊บอันนี้ถูกถูกเสร็จถอน แล้วก็ถูกติดกันอีกสองไม้นะครับ ก็ถอนอีก ถูกปุ๊บอ่ะถอนเลย พอถูกวันนั้น พอถูก ใน session ลอนดอนผมถูกผมเทรดลอนดอนนะครับก็ถูกปุ๊บก็ถอนเลย ผมจะไม่ได้ทบมันเข้าไปนะครับแล้วกดมาดูหน้าแรก จะมีช่วงนี้แหละที่ผมไป กดนิวยอร์กมานะครับในนิวยอร์กรู้สึกว่าในช่วงนั้นเนี่ย วันที่สิบหกเนี่ยมันก่อนข่าวเป็น consolidation ผมก็โดนติดกันหนึ่ง สอง สาม หกไม้ครับตัวติดกันหกไม้ ได้มาไม้หนึ่งนะ ปุ๊บ วันรุ่งขึ้นผมเทรดใหม่ อันนี้ติดลบ แล้วก็บวกมาอีกหกสิบหกเหรียญนะครับ รวมแล้วเนี่ยก็ตาม record นะครับ ลงผลงาน โชว์ความโปร่งใสว่า เทรดจริงๆ แล้วก็ไม่แตกด้วย <laughs> ก็ปาไปเลยครับ นี่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้ก็มารีวิวแค่นี้แหละครับ มาอัปเดต portfolio ตัวเอง ซึ่งเดี๋ยววิธีการเทรดเนี่ยผมจะมาลงคลิปไว้ อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าผมเทรดยังไง อาจจะมีการอัดคลิปตอนเทรดไปด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ดูกันว่า วิธีการเทรดของผมเนี่ยเทรด scalping รายวันที่มันได้วันละ สองสามพันเนี่ยมันเทรดกันยังไงครับ ก็พอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ เอาเรามาเช็คพอร์ตน้ำมันกันดีกว่า เป็นปื้มเมนส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้พอร์ตน้ำมันเนี่ยเป็นพอร์ต beta นะ ซึ่งเวลาผมได้ cash flow มา ผมก็จะเอามา มาเทรดอัลฟาในพอร์ตนี้ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นการ เทรดหุ้น แล้วก็มีการเทรดค่าดัชนี วิกนะครับ อย่าง เดือนนี้เดือน Jan นะครับ ผมแทบไม่ได้กำไรเลย เพราะว่าผมเอาไป bet เอาไป bet มั่วอ่าอันนี้ได้กำไรมาเยอะหน่อย เพราะว่าอ่ามีทอง มีน้ำมัน มี วิกนะครับ วิกเนี่ยเป็นค่าดัชนีความผันผวนนะครับมา bet กัน เดือนนี้ก็มี วิกอีก แล้วก็มีหุ้นนะครับ อย่าง เอ่อ เอ เอ็ม ดี Alibaba มี Ethereum มีทองเหมือนกันนะครับ ซึ่งได้ เอ เอ็ม ดี มาเนี่ยเยอะสุดนะครับ ส่วน Alibaba ก็ ผม cut loss ไปนะครับ พอตลาดมันผมรู้แหละ มันทำออนออก ไอ้ tariff มาโอ้โห ก็โดนไปดี พอนี้ก็เนี่ยปล่อยให้มัน growth ไปเรื่อยๆนะครับ กิน cash flow พอได้ cash flow ผมก็มา bet ใหม่ จะรอ bet big แล้ว จะไม่เอาไป bet มั่วๆเหมือน bet หุ้นพวกนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตค่อนข้างบ่อยหน่อย เพราะว่าช่วงนี้ผมใกล้จะกลับไทยแล้วนะครับ ก็จะมีเวลามาทำคลิป ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มีการสอนเทรด เป็นพอร์ตอัลฟาแล้วกัน อย่างพอร์ต scalping แปดแปดเนี่ย ผมก็จะมาลงคลิปเอาไว้ให้ดูกันนะครับ ว่าเอ้ยทำเงินรายวันยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ